เครื่องมือนะครับที่จะทำให้เราไปสู่อิสรภาพทางการเงิน สิ่งที่จะทำให้เราไปสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับก็คืองบการเงิน แต่ในที่นี้ผมจะพูดถึงเฉพาะงบการเงินส่วนบุคคลนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเรามากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่เราจะต้องทำ การทำงบการเงินนะครับ จะทำให้เรารู้สถานะของตัวเองว่าเราอยู่จุดไหน เราจะวางแผนการเงินได้อย่างแน่นอน และประเมินสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรืออนาคตได้อย่างชัดเจน รวมถึงเมื่อมีโอกาสต่างๆ ในการลงทุนเข้ามาหาเรานะครับ เราก็จะสามารถรู้เลยนะครับ ว่าตอนนี้เราสามารถลงทุนได้ไหม หรือควรหรือไม่ควรที่จะลงทุนนะครับ ซึ่งงบการเงินที่ผมนำมาฝากวันนี้นะครับ จะแบ่งเป็น สอง ส่วนหนึ่งเลยนะครับก็คืองบรายรับรายจ่าย เริ่มจากรายได้นะครับ ก็คือเงินที่ไหลเข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับ จะแบ่งเป็น สี่ ประเภท อันนี้คือรายได้ สี่ ประเภทนะครับ ที่ผมเคยทำคอนเทนต์ไว้ก่อนหน้านี้ และรายจ่ายนะครับก็คือค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือน ไม่ว่าจะเป็น fix หรือว่าไม่ fix นะครับสองนะครับก็คืองบแสดงฐานะทางการเงิน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่างบดุล จะมีส่วนของทรัพย์สินนะครับก็คือสิ่งที่ทำให้เงินเข้ากระเป๋าของเรา และหนี้สินก็ตรงข้ามเลยนะครับก็คือสิ่งที่ทำให้เงินในกระเป๋าของเราวิ่งออกไปนั่นเอง ซึ่งเราสามารถผูกสูตรใน Excel นะครับเพื่อการคำนวณที่ง่ายและใช้ได้ในระยะยาวนะครับ ซึ่งงบการเงินนะครับถ้าเป็นงบรายรับรายจ่ายเนี่ยจะทำให้เรารู้สภาพคล่องของตัวเราเอง และงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับก็จะทำให้เรารู้ว่าสถานะของเราตอนนี้เป็นยังไง เพื่อแสดงถึงความมั่งคั่งของเรานั่นเอง ถ้าเราทำงบการเงินอยู่ตลอดเวลานะครับก็จะเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เรานะครับไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้อย่างแน่นอนครับ